ทุกคน ป๋าเหล่เดินขึ้นไปข้างบนนู้นนะคะทุกคน พอเดินนี่ไปกลับก็ 40 นาทีเนาะ เป็นทางที่สวยมากเนาะ พี่นีไปไม่รอดนั่ง มานั่งแปะอยู่ตรงนี้นะทุกคน โอ้ย ก็จะมีขี้งัวด้วยนะคะทุกคน โอ้ยเหนื่อย แต่พี่นีก็ชอบนะเมืองสวิตเซอร์แลนด์มันก็จะเป็นภูเขานะคะทุกคน แดดแจนะคะ เป็นเวลาเที่ยงครึ่ง ทุกคนดูท้องฟ้านะ ท้องฟ้า เที่ยงฟ้าเนาะ ตะวันก็ยังไม่กงหัวเนาะ สมัยก่อนนู้นบ้านเราถ้าจะดูเวลาเนาะเขาจะดูที่ตะวันนะคะทุกคน ตะวันตรงหัวก็เที่ยงเนาะ แต่บ่ายโมงตะวันก็จะเฉียงเฉียงหน่อย นั่นก็จะเป็นร้านอาหารนะทุกคน พี่นีก็กินน้ำ กินน้ำหมดแล้วนะ กรอกน้ำเนาะ กรอกน้ำใส่ขวด เดี๋ยวตอนเที่ยงเราก็จะทานอาหารร้านนี้นะคะทุกคน ทานอาหารร้านอาหารนี่เนาะ <laughs> เสียเงินขึ้นมา ขึ้นมา คนละ26แฟรงค์นะคะทุกคน แต่พี่นีมีตั๋วครึ่งราคา หนทางเดินก็สวยเนาะ แต่พี่นีเดินไม่ไหวแล้วทุกคน เพราะว่า เพราะว่า เดินไม่ไหวละ เจ็บ เดี๋ยวพี่ทุกคนจะได้เห็นวิดีโอที่พี่นีจะตัดต่อเนาะ ที่พี่นีเดินเมื่อวานเนี่ย มันมาราธอนมากนะทางขึ้นมันจะขึ้น ขึ้นนะ ภูเขาทั้งลูกเราขึ้นไปสุดยอดนะที่จะไป เดินตะพานนะทุกคน แต่ <coughs> โอ้ย ชอบภูเขานะพี่นีอ่ะทุกคน ชอบเดินภูเขาชอบภูเขาแต่ จะมาใช้ชีวิตอยู่ข้างบนนี้มันคงไม่ได้เนาะเพราะว่าเราทนหนาวไม่ได้เนาะ อากาศหนาวเนาะ ขากล้องมันก็จะเอียงๆ พอหนาวหน่อยมันก็จะเจ็บตัวนะทุกคน เจ็บ เนื้อเจ็บตัว
Und das ist jetzt der Plan.
ทำไมพี่นี เลิกกับป๋าเหล่ไม่ได้เนาะเพราะว่า เวลาไปเที่ยวกับแกเงี้ยแกก็เอาใจเราเนาะ กินเที่ยว แบบว่ามี กินเที่ยวนะทุกคนนะกินเที่ยวแบบแกก็ วางแผนเนาะกินตรงนู้นตอนเที่ยงกินตรงนี้ตอนกลางคืนกินอะไรเขาก็จะทำความสุขให้พี่นีเนาะ แล้วพี่นีก็ แกก็ดีตรงเนี้ย ถ้าเราไม่คิดว่าแกเป็นไงยังไงเจ้าชู้อะไรเนาะก็ปล่อยแกไปเนาะก็คิดเนาะ แต่บางครั้งเราก็เกิดอาการน้อยใจหลายอย่าง ที่แกอยู่กับพี่นีแกรักพี่นีเพราะแกเป็นคน เห็นพี่นีชอบเดินภูเขาแล้วพี่นี อย่างคนบางคนเนาะ เขาจะไม่มีความพยายามเดิน อย่างพี่นีเป็นคนที่แบบ ถ้าคนตั้งกฎเอาไว้นะว่า เราจะเดินไปถึงจุดนู้นจุดนี้นะ ถึงหนทางมันจะยากแค่ไหนขาพี่นีจะไปไม่รอด แต่พี่นีก็จะไปเนาะมันแดดก็จะร้อนเนาะ พี่นีก็จะไปให้ถึงจุดหมายเนาะ คือว่าไม่ย้อนนะ นอกจากคนที่นำทางจะย้อนเนาะ จะไม่งี่เง่าตรงนี้แหละ คือ ในตัวของพี่นีเนาะ แต่ การที่เราขึ้นเนาะ จะปีนเขาชันๆเนาะเราขึ้นขึ้นขึ้นไปเนาะ คือว่าเราต้องมีความมุมานะจริงๆนะคุณ เรา ไม่มีรถแท็กซี่ไม่มีอะไรคือกลับไม่ได้เนาะ ก็ต้องไปพอเราใช้เวลาขึ้นไปถึงเราดีใจนะ เราดีใจนะไปถึงจุดที่เราตั้งเอาไว้เป้าเนาะแต่นี้มันก็จะต้องลงเนาะ เมื่อทางเดินที่เราขึ้นลำบากแค่ไหน ตอนลงก็จะต้องลำบากนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นชันเนาะมันเป็นหินตอนลงเราก็จะต้อง เกาะเดินดีๆนะถ้าเราไปเหยียบก้อนหินพลาด หินหลุดลงมาเราก็สามารถจะไถลได้เนาะทุกคนไถลลื่นตกเหวตกเขาตกอะไรแต่เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะ พิการหรือบาดเจ็บหรืออะไรเนาะแต่ก่อนที่มันจะพิการอย่างนั้นเราก็จะต้องเจ็บเนาะฝ่ามันจะไถลลงไปถึงไหน มันจะต้องเจ็บมากๆเนาะแล้วมันก็จะเป็นการที่ว่า ฝ่าที่ว่า ฝ่าที่จะเขาจะมารับเราเนาะเราก็จะทนเจ็บกับบาดแผลเนาะนอกจากเราสลบไปก่อนนะทุกคนนี่การเดิน ขึ้นเขานะคะต้องระวังนะคะการ เราจะชะล่าใจไม่ได้คือว่าการวางเท้าของเราแต่ละเท้านะเราจะต้องระวังนะการเดินดูหนทางด้วยทางยากทางลำบากเนาะ ทางที่มันเล็กขึ้นใกล้เหวใกล้อะไรนะทุกคนเราจะต้อง ทำชะล่าใจไม่ได้เนาะ ถ้าพี่นีอยู่บ้าน ก็คือไม่มีอะไรบังคับพี่นี พี่นีก็จะนอนนะ นอนกินยาตอนนี้ไม่ได้กินยาเนาะ ตามันจะปิดคือหลับเลยนะ คือล้มนอนเลยเนาะกินเสร็จนอนบางทีก็ไม่กินนอนทั้งวันทั้งคืนเนาะ นอน แต่พอเราได้ออกมาเดินเนาะ ตาเราหลับเราอยากนอนเนาะทุกคนแต่เรา นอนไม่ได้เพราะขาเราจะต้องไปขาเราบางทีหมดแรงนะมันไปไม่รอดเนาะทุกคนเนาะมันก้าวขามันไปไม่รอดเนาะแต่ <laughs> ขาเนาะแต่เรามีเหมือนกับเรามีภาระเนาะเราจะต้องไป เราจะต้องเดินต่อเนาะไม่มีใครก็มาอุ้มเราไปได้เนาะนั่นแหละพี่นีก็จะต้องพยายามเหนื่อยก็นั่งพักหน่อยดื่มน้ำยืดแข้งยืดขาหน่อยนะก็เดินต่อเนาะเดินต่อก็มันเหมือนหน้าที่เหมือนภาระการเดินภูเขาของพี่นีเนาะใครๆก็จะชอบบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่นอนอยู่กับบ้านแค่ไปถ่ายไปอะไรคือว่าการที่เรามาเดินภูเขานี่มันเป็นความที่แล้วแต่คนจะชอบเนาะพี่นีก็โชคดีที่ตรงที่ว่าได้อยู่เมืองสวิตเซอร์แลนด์คือมีคนขับรถพามาลงทุนให้หน่อย <laughs> พาเที่ยวเนาะก็ได้เที่ยวนะคะได้เดินบางคนนี่ก็จะต้องขับรถหรือหาเงินตลอดชีวิตเนาะถ้าคนไม่มีเงินเนาะกว่าจะมาได้เนาะก็เรามีโอกาสตอนนี้ก็เอาโอกาสนี้เนาะพี่นีก็ยังว่าโชคดีตรงที่อยู่สวิตเซอร์แลนด์แต่อีกอย่างนะอยู่สวิตเซอร์แลนด์ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมาเที่ยวบนเขามาอะไรได้เนาะเพราะว่ามันแพงเนาะและอย่างหนึ่งเรามานอนค้างค่าโรงแรมค่าอะไรถึงแม้ว่าเราไม่มานอนพักเราขี่รถไฟขี่อะไรมาเราก็ต้องใช้เงินเนาะเราห่อข้าวมาเราก็จะต้องใช้เงินบางคนนะเห็นเขามาเดินคนเดียวเนาะเขาบางคนเขาใช้ชีวิตอยู่คนเดียวเขาก็มาเดินคนเดียวแม้กระทั่งเด็กสาวเนาะเห็นคนแก่คนเฒ่าเขาก็มาตั้งหลักจุดเดินของเขาคนเดียวคนรักเดินภูเขาเนาะนี่แหละพี่นีก็ว่าพี่นีโชคดีจะเลิกกับป๋าเหล่ก็เลิกไม่ได้เนาะไม่ใช่ว่าเพราะว่าเขาพาเที่ยวอย่างเดียวเนาะมันเป็นอะไรที่ว่าตั้งแต่ปีพ.ศ. 2018เนาะที่เราคบกันมามันก็ 5-6 ปีแล้วเนาะที่เราคบกันมาก็รู้เขาก็รู้จักเราดีเราไม่ต้องไปทำความเข้าใจรู้จักเนาะงอนกันบ้างทะเลาะกันบ้างโกรธกันบ้างจะเลิกกันบ้างแต่เราเลิกกันไม่ได้เนาะก็มันก็จะเป็นอะไรที่ว่าคงจะเลิกจากกันไม่ได้นอกจากงอนกันนะคะทุกคน <laughs> นอกจากผิดใจอะไรเพราะว่าแกรู้นิสัยพี่นีแล้วและอีกอย่างแกอาจจะเป็นทั้งความผูกพันเนาะรักบ้างสงสารบ้างนะคะอ้าวแกมาแล้วเนาะ ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวพี่นีจะจบคลิปนี้ก็พูดเรื่อยเปื่อยเนาะนั่งคุย ไปเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะ คนเขาก็มองพี่นีเนาะเราก็ จะจบคลิปนี้เราพี่นีก็จะไปทานอาหารเนาะก็ถ่ายไปเรื่อยๆคุยไปเรื่อยๆเอาวิวบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะทุกคนเพราะว่า ถ้าเราไปนั่งคุยนั่งพูดอยู่ที่บ้าน มันก็อยู่ในบ้านเนาะเมื่อเรามีโอกาสอยู่กับบรรยากาศภูเขานะทุกคนเราก็เก็บภาพนะบรรยากาศภูเขา ไปทานอาหารกัน ตอนนี้พี่นีก็ไม่ได้หิวอะไร เพราะตอนเช้าเราก็ กินเนาะ เดี๋ยวตอนกลางคืนก็จะได้กินอีก นี่ก็จะไปกินแกะซุป <laughs> โอ้ ลุกยากนะคะทุกคน <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเวลาบ่ายโมงเนาะ กระเช้าเขาปิดเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงนะคะ บ่ายโมง เที่ยงถึงบ่ายโมงเนาะหรือยังไง ก็ ปิดเนาะทานอาหาร เราก็
Je te prends une soupe?
Oui.
Tu veux venir? Ou je te prends la soupe?
Oui. Un coca.
Un coca? Puis je prends de l'eau.
Longtemps j'ai pas boire coca. เราก็มา ทานอาหารเนาะ ก็ให้ป๋าเหล่ ไป สั่งซุปเนาะ มาให้พี่นี อากาศก็ไม่เย็นเท่าไหร่เนาะ ก็มีแดดเนาะ ว้า เห็นไหมเกือบไหมล่ะ เกือบหน้าทิ่มนะทุกคนนะ บางครั้งวิดีโอของพี่นีนะทุกคนนะ ก็มีสาระบ้างเนาะไม่มีสาระบ้างเนาะแล้วก็ พาเที่ยวด้วยนะคะทุกคนพา ชมด้วยนะคะทุกคน มันก็จะไม่มีอะไรมากเนาะประเทศสวิตเซอร์แลนด์มันก็จะมี ธรรมชาติของภูเขา นะคะทุกคนมันก็ ถ้าบรรยากาศของ ทุกฤดูเนาะ เราก็ ฤดูหนาวมันก็จะเป็นอย่างนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูใบไม้ เปลี่ยนสีนะคะ ทุกคนฤดูใบไม้เปลี่ยนสีก็จะเป็นสีสวยถ้าบนเขาเนาะ เขาแบบนี้ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีมันก็จะไม่เท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันเป็นต้นสน แต่จะสวยตรงที่ว่าถ้ามีภูเขาที่จะมีใบไม้ ที่ใบไม้อะที่ใบไม้หลายๆสีเนาะผสมกันกับ ขึ้นผสมกันกับต้นสนกับ มันจะมีสามสีเนาะจะสวยนะ มันจะมีสี เหลือง สีเขียว สีส้มนะคะทุกคน ก็จะสวยมากนะ พี่นีก็จะขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ